Deck Showcase ในช่วงของการเอา deck meta เก่านะครับมาอัปเกรดให้สามารถเอามาใช้สู้กับ deck meta ปัจจุบันได้ดีขึ้น deck ที่ 2 ของเรานะครับวันนี้จะพาทุกคนไปอัปเกรด deck Juniper EX นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน deck ที่ผมชอบตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วแหละ แต่ว่า patch นี้อัปเกรดขึ้นมาก็ทำให้เล่นสนุกได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบอกว่า list card ในครั้งนี้ถ้าเทียบกับ deck showcase ใน patch ที่แล้วเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันแทบจะไม่ได้ต่างจากเดิมเลย ถูกต้องครับ <laughs> เพราะว่าการ์ดแทบจะเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีการเพิ่มในส่วนของการ support เข้ามา แต่นั่นแหละผมก็คงจะไม่ให้ทุกคนแบบไปย้อนดูคลิปเก่าหรอกนะครับ ก็มาดูใหม่ไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ deck นี้เราจะยังคงใส่ Juniper EX นะครับเข้ามาเป็นจำนวน 2 ชุดนะครับ โดยจะใส่เป็น Juniper EX 2 ใบนะครับ แล้วก็ Mukuro นะครับเป็นจำนวน 2 ใบ เอาจริงๆ Mukuro เนี่ยจะใส่เป็นใบไหนแล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคน เพราะว่าส่วนตัวผมมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ fix ว่าจะต้องใช้ใบใดใบหนึ่งเป็นพิเศษ เพราะว่ามูคุโร่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเอาขึ้น Active Zone เท่าไหร่ แล้วมันมีหน้าที่แค่เป็นทางผ่านในการที่จะ EVO ไปเป็นJuniper EX แค่นั้น แต่ที่ผมเลือกใช้เป็นการ์ดใบนี้ เพราะว่าในบางกรณีเราอาจจะแบบ ต้องเอามูคุโร่เนี่ยขึ้นไปตี ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่เนาะว่า Juniper EX เนี่ยไม่ได้มี damage เยอะแยะอะไร การที่มูคุโร่เนี่ยช่วยทำ damage ได้บ้างนะครับ มันก็อาจจะทำให้จูไนเปอร์เนี่ยสามารถแบบ ขึ้นไปน็อกเอาท์ศัตรูเนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ การ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่จะยังคงใส่เข้ามานั่นก็คือจูไนเปอร์ธรรมดานะครับ ผมก็ยังคงชื่นชอบที่จะใช้การ์ดใบนี้อยู่ เพราะว่ามันมีความอิสระในการสร้างความเสียหาย และการสร้างความเสียหายได้เป็นจำนวน 70 หน่วยเนี่ยก็ไม่น้อยเลยนะครับ อย่าลืมที่จะใส่ร่าง 2 เข้ามาด้วยนะครับเป็นจำนวน 1 ใบ ส่วนมัสเคเนียนะครับจะใส่เข้ามาแค่ 1 ชุดเหมือนเดิมครับ ใส่เป็นเนียวฮะที่จะเอามาช่วยจั่วการ์ดในช่วงต้นเกม 1 ใบนะครับ แล้วก็ใส่มัสเคเนียเข้ามา 1 ใบ จะไม่ได้ใส่ร่าง 2 เข้ามา ดังนั้นนะครับเวลาที่เราจะ EVO เนี่ยเราต้องใช้ candy อย่างมีสติ ถ้าเราจะ EVO Juniper จงจำไว้ว่าสามารถใช้ candy EVO Juniper ได้ 1 ใบ อีก1ใบอาจจะต้อง EVO ตามปกติร่าง 1 ร่าง 2 ร่าง 3 ถ้าเราไม่ EVO แบบนี้ แล้วเราใช้ Candy EVO Juniper ทั้ง 2 ใบเลยเนี่ย เราจะไม่มีทาง EVO Masquerena ได้เลย เว้นแต่ว่าเกมนั้นอะประเมินสถานการณ์แล้วรู้สึกว่ายังไงก็ต้องใช้ Juniper 2 ใบอย่างรวดเร็ว Masquerena ไม่น่าได้ใช้งาน เพราะว่าอาจจะเจอเป็น deck No EX หรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะโอเค เราก็อาจจะไม่ต้องใช้ Masquerena ก็ได้ใช้แค่เนียวฮะในการจั่วการ์ดก็เพียงพอแล้วประมาณนั้นนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของการ item แล้วก็การ support นะครับ ก็จะมีโปเกบอล2ใบเหมือนเดิมครับโปเกมอนคอมมู1ใบครับ Rare Candy 2ใบ หมวกสะท้อน แล้วก็ผ้าคลุมสำหรับโปเกมอนหญ้าอย่างละ1ใบนะครับ Professor Research 2ใบครับแล้วก็มีเอริกะ1ใบ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ นั่นก็คือการ support ใบใหม่ที่จะมาช่วยทำให้ Juniper EX เนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นเป็นจำนวน 30 หน่วย ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้ง Move 1 แล้วก็ Move 2 เลย เพียงแต่ว่าจะต้องทำการสร้างความเสียหายให้กับการ์ดโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามที่อยู่บน Active Zone เท่านั้น เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าใช้การ์ดใบนี้ไปแล้วใช้ Move 1 ตีแนวหลัง damage จะเพิ่มไหมคำตอบคือไม่เพิ่มนะครับ เพราะว่าตัวการ์ดเนี่ยก็มีการระบุเอาไว้ชัดเจนว่าจะเพิ่มให้ 30 เฉพาะกับการสร้างความเสียหายกับโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่อยู่บน Active Zone เท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้งานการ์ดใบนี้เนี่ยก็อย่าพลาดไปสร้างความเสียหายให้กับการ์ดแนวหลังเขานะครับอ่ะโอเค list การ์ดทั้งหมดของ deck นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงกันเลยกับช่วงของ deck showcase ครับ เอาล่ะ ตาแรกมา เหมือนจะเจองานหินงานหยาบ งานยากไคริว อ่ะลองดูครับ เราได้เล่นเป็นคนแรกด้วย ตาหน้าจั่วการ์ด ตานี้ก็ใช้ Professor จั่วไปก่อนนะครับ Candy ว้าว จบ turn ครับ โห แล้วจี้เขามาสวยด้วยอ่ะ ตานี้ไฟฟ้าตาหน้าน้ำ นี่คือถ้าทำไคริวได้ก็คือ ติดจี้ที่3อะไรก็ได้ก็คือ พร้อมชกแล้วนะ เนียวฮะไส้แตกแน่นอน <laughs> ตาเนี้ย อ่ะ มาดูกันว่าเขาเล่นกับอะไรนะครับ เซราโอล่า นี่เขาก็ได้จี้ไฟฟ้าฟรีมาอีกเม็ดหนึ่งเนาะ ถ้ามีดอนก็สบายเลย นี่เอาจริงนะ ทุกคนลองนึกภาพดูนะว่าถ้าตาหน้าเขามีแคนดี้ บวก ไคริวอ่ะ เขาอีโว แล้วเขาใช้ดอนดึงจี้มาเขาตีได้เลยนะเว้ย180 เอาไงดีวะ ติดจี้เผื่อไว้ก่อนดีไหม ไว้จั่วตาหน้า เพราะว่าถ้าเราเสียใบเนี้ยไปแบบกระทันหันน่ะ มันจะกลายเป็นว่าจูไนเปอร์เราก็ยังไม่พร้อมตีอ่ะ นะ จบ turn ฮะ ผมอาจจะ panic มากไปแต่ว่าเล่นแบบ play safe หน่อยละกัน โอเค เนี่ยเขามีดอนเห็นไหมล่ะ เอาล่ะทุกคน เราจะเจอไคริวแบบไหน เราจะเจอไคริวเก่าหรือเราจะเจอไคริว EX โหการ์ดเขาดีมากเลยเนาะ มีดอนมีอะไรพร้อมใช้มากเลย แล้วตาแรกแม่งจั่วได้ซิลาโอล่าด้วย แบบนี้เล่นไคริวเก่ายังได้เลยนะครับ เขาตีเราได้เลยนี่ แต่ว่าถ้าตีเขาก็จะโดนสะท้อน แล้วเขาก็จะโดนจูไนเปอร์ผมยิง100 เอาเด เอายังไงคุณพี่ จะใช้กุสมาก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเธอนี้ใช้ดอนไปแล้ว ผมว่าเขาไม่ตีหรอก แต่ถ้าตีก็ได้1น็อกเลยนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก <laughs> ไม่ตีครับ โอเค เพราะงั้นผมจะจั่วการ์ด Cry for help เอ้า ได้มาสเคอร์เนี่ย ทำไมไม่ได้ร่าง2จูนิเปอร์นะ เฮ้ เฮ้ ยังไม่มีใครริวนี่ แล้วจะรีบใช้ดอนดึงจี้มาทำไมวะ <laughs> เอาละเขาเริ่มละ ติดจี้กระจายกระจายไว้หน่อยแล้วกัน ไป นี่ไงมาแล้ว ผมอาจจะ อีโว จูไนเปอร์ธรรมดานะ เพื่อที่จะได้ให้น้องไปโฉบมินิริวที่อยู่ด้านหลังซะหน่อย โดนไปอีก20โอเค จริงๆจะทำมัสเคอร์เนียก็ได้นะ เพราะอย่าลืมว่า ผมไม่ได้เอาร่าง2มาใช่ไหมล่ะ ปะ ฮิวดีไหมนะ แต่ถ้าเขามีใครริวยังไงก็ตุยอยู่ดีไม่ต้องฮิวหรอกปะ ตื่นเต้นอ่ะ คือใจหนึ่งก็ไม่อยากให้มาแต่ใจหนึ่งก็อยากให้มาจะได้รู้ว่ามันจะอะไรยังไงดีนะครับ ตื่นเต้น ลุ้นลุ้นลุ้นมายัง <laughs> คือต้นเกมเขาเปิดตัวมาดีมากเลยนะ ทำเจิงทำจี้อะไรแบบมาดีหมด เหลือแค่ไคริวเนี่ย อ้าวถอยอีกแล้ว สงสารอะ ว้าว ติดผ้าคลุมให้ด้วย เนี่ยผมก็คิดหนักอีกละ เพราะว่า ถ้าเราเอาใบเนี้ยขึ้นไปตีตอนจังหวะไคริวขึ้นมา ผมว่าได้อยู่นะ เสียดายเนาะที่การ์ดใบนี้มันไม่เพิ่ม damage ให้ แต่ว่าก็นั่นแหละ สุดท้ายแล้วมันก็เพิ่ม damage ให้เฉพาะเวลาที่เราตีบน Active Zone ไง ตีด้านหลังไปก็ไม่มีประโยชน์นะ เก็บมัสเคอร์เนียไว้ตีไคริว EX ดีกว่า ถ้าเขาใช้นะ อ้าว บินไปโฉบซะหน่อย ถ้าตาหน้าไคริวยังไม่มาก็ bye bye แล้วนะ เขาเหลือการ์ดกี่ใบเองอะ5ใบ มาแล้ว นี่ไง ตัวตึง เอาขึ้นมาตีเลย ว้าว เสียงโจมตีเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ อัลต้าในคอสมาเลย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มา เราได้โชว์ศักยภาพของการ์ดใหม่ละ เอ้า โอ้เลยไม่ได้โชว์เลย กะจะตี130ซะหน่อย <laughs> จริงๆครับ แต่ว่าพูดก็พูดนะ ตาเนี้ย ถ้าเขาทำไคริวได้เร็วกว่านี้ เราก็อาจจะเล่นลำบากหน่อย แต่เอาจริงๆเราก็ตั้งบอร์ดไวเหมือนกัน ตาเนี้ย
A few moments later.
อ่ะ มาครับ อุ๊ย รอบนี้เจอเด็กมืดแฮะ ดาร์กไลท์จ้า โอเค เราจะได้เกิดไหมตาเนี้ย ในมือก็ไม่แย่นะ ขาดแค่ candy นะครับ โห <laughs> ฝั่งนั้นเล่น deck เก่าแก่เกิน อ่ะไป ไป เออ นี่ไงมาละ candy โอเค ตาหน้าเจอกันครับ ถ้าไม่โดนตัดมือนะ เปิดก่อนได้ปู่เสมอ ขออย่างน้อย1จี้ โอเค ไม่ใช่1จี้1เหรียญ เพราะว่าจูไนเปอร์ขึ้นจะได้ยิง100ได้เลยนะครับ ยิง100แล้ว damage ชนะทางด้วย ชิบหายละ เขาจะถอยปะ โอ้ผ้าคลุม ไม่รอดจ้า นี่แหละ จงเห็นพลัง จะพูดอะไรวะ <laughs> จงดูพลังของการ support ใหม่ๆ โอ้ยจะพูดให้เท่ๆก็ ชะงักซะงั้น ไป ลาก่อนนะ ดาร์กไล ปัง 150 damage ครับ จุกๆไปเลย แต่ไม่คิดว่าฝั่งนั้นเขาจะเอา deck ที่เก่าแก่ขนาดนี้มาเล่นนะ เอาจริง แล้ว deck เนี้ย เอาจริงๆ concept มันดีนะ แมวดำกับดาร์กไลอ่ะ แต่ว่าแมวดำมันต้องแบบมายืนบน Active Zone ไง แต่ผมอ่ะก็เป็นเหมือนกัน เล่นกีตาร์แม่งมันชอบสลับดาร์กไลกับแมวดำเว้ย แล้วมันเลยทำให้แบบแทนที่เราจะได้ combo สบายๆ แม่งต้องมาคอยเสียจี้กับการแบบถอยไปถอยกลับอย่างเงี้ย มันน่ารำคาญไง เดี๋ยวนะ เหมือนเราจะเสีย 70 คิดว่าเขาจะมีการเพิ่ม damage ปะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้มัสเคอร์เนียปิดเกมก็ได้ ไป ผมว่ายังไงเขายืนรับ damage มัสเคอร์เนียไม่ไหวแน่นอนนะครับ ปัง ต่อให้มี heal ก็เหอะ นะพอเจอ deck มืดก็สบายเลยเห็นไหม <laughs> เย้
A few minutes later.
แต่เล่น deck นี้ชอบได้เล่นเป็นคนที่2นะ ที่เหลือก็อยู่แค่ว่า การ์ดในมืออ่ะ <laughs> มันจะแบบว่าเซตทันไหมอ่ะ แล้วทำไมฉันเจอเชมินล่ะ ผมพอจะเดาได้ว่าจะมีไก่เหลืองอยู่ในนั้น จิบะคอยปะ โอ้ไม่แฮะ เด็กอะไรล่ะนะ Professor ไปครับ อาจจะเป็น ไม่ต้องเดาละรอดูเลยทีเดียว <laughs> ซิลเวอรี่ไก่เหลืองเหรอ ซิลเวอรี่ ไม่หรอกมั้ง อาจจะเป็นซิลเวอรี่เซราโอล่าอะไรปกติแหละ แค่เพิ่มเชมินมาใบหนึ่ง เดา จบ turn ครับ ผมทำมัสเคอร์เนียก็ได้นะ ตาเนี้ย แล้วก็นกฮูกเดี๋ยวอีโวปกติเอา เพราะว่าผมไม่ได้เอาร่าง2ของมัสเคอร์เนียมาไง คือ deck เนี้ยเราต้องคำนวณดีๆ เพราะว่าเราเอา candy มาแค่2นะฮะ ดังนั้น เราจะใช้แบบ candy อีโวอะไรเราต้องจำไว้ด้วยว่า เอ้ย เซตนั้นเราใส่แบบการ์ดอะไรมานะครับ เพราะบางทีผมก็เผลอแบบว่าไปใช้ candy อีโวจูเนเปอร์2ใบ กลายเป็นว่ามัสเคอร์เนียก็อีโวไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ย อยากจั่วการ์ดต่อเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราอีโวเราก็เก็บเชมินได้เลยใช่ไหมล่ะ ไป บุยบุย ฝั่งนั้นเขาไม่น่ามีการ์ด EX เพราะฉะนั้นเราสามารถปล่อย มัสเคอร์เนียตุยได้เลยนะครับ แต่ว่าฝั่งนั้นก็ไม่น่ามี damage มากพอที่จะ1น็อกหรอก ต่อให้มีซิลเวอรี่ก็น่าจะต้อง2น็อกเป็นอย่างต่ำ ส่วนอีไก่เหลืองเดี๋ยวมึงเจอจูเนเปอร์ one hit แน่นอนนะครับ ทำเป็นยืนล่าเริงอยู่แนวหลังไม่รอดหรอกค่ะ เอออะ100 candy อ่ะเนี่ยเหลือแค่จูเนเปอร์ EX ละ ใจจริงก็ไม่อยากปล่อยตุยนะ แต่ก็ เก็บ1น็อกได้แล้วอะไม่เป็นไรหรอกเนาะป่ะ อยู่ๆแม่งมี EX จากไหนโผล่มานี่ผมร้องเลยนะ <laughs> ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีซิลเวอรี่อีกไป สรุปแล้วก็เป็น คิดว่านะ ก็น่าจะเป็นแบบ ซิลเวอรี่ ไก่เหลือง เซโลล่าอะไรปกติแหละ แค่เพิ่มเชมินมาใบหนึ่ง ตอนแรกเห็นเชมินเปิดก็เลยแบบคิดไปไกลไงว่า เอ๊ะ จะเป็น deck แปลกๆหรือเปล่านะฮะ deck ธรรมดา อ้าว สวย เก็บใบนี้ก่อน เพราะมันตีแรงไง ใจจริงอยากจะข้ามไปตีไก่เหลืองเลย แต่ว่า ไม่เป็นไร ถ้าตาหน้าเขาเอาซิลเวอรี่ขึ้น เดี๋ยวเราเอา นกข้ามไปตีไก่เหลืองจบ GG ใช่ damage ไม่พอ เพราะฝั่งเราอะเลือดเยอะไง เลือด 100 บวกทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องแบบว่า ต้องตี2ครั้งเป็นอย่างต่ำอะ ถึงจะน็อกได้ เผลอๆได้แล้วกดยอมแพ้เลยนะครับ อย่าคิดนาน จะทำอะไรก็ทำเลย ผมรอตีไก่เหลืองอยู่ อยากไม่อยากให้เขากดแบบยอมแพ้เลยอะ ผมขอตีไก่เหลืองหน่อยได้ไหม <laughs> ทุกครั้งที่ตีไก่เหลืองเหมือนแบบว่าจะได้ achievement เพิ่มนะครับ มาละ เชี่ย ไม่ได้ละ รางวัลฮิตไก่เหลืองไม่ได้ละ <laughs> ซาบีน่าว่ะ มันก็มี2เวอะนะ จะถอยก็ได้ แต่ว่าต่อให้ถอยอะ มันก็จบเกมไม่ได้อยู่ดีปะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อดีตรงที่อันเนี้ยมันตี turn เนี้ยเราได้ตี turn หน้าเราตีใบไหนเราก็ GG เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราถ้า turn หน้าเขา EVO เป็นซิลเวอรี่เกมจะยิ่งยื้อเข้าไปอีก ผมว่าไม่ต้องหรอกปะ ใช้จูไนเปอร์ใบนี้ละ ติดผ้าคลุมปะ เขาน็อกเราไม่ได้อยู่แล้วครับเลือดเราเยอะขนาดนี้ ผมข้ามไปตีไก่เหลืองเลยมันไส้มัน ไป GG ครับ <laughs> เย้
A few inches later.
มือไม่แย่ครับ Professor ไว้ใช้ตาหน้าแล้วกันเนาะเผื่อโดนรีมือแต่ deck นั้นเขามีการ์ดค่อนข้างแน่นนะโดยเฉพาะถ้าใส่ Apple เข้ามาอีกผมว่าเขาไม่น่ามีการ์ดรีมือละ ใช้เลยแล้วกัน จบ turn ครับผม ทุกคนสังเกตปะ 3-4 เกมที่เราเล่นมา คือจูไนเปอร์ธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะเว้ยมันเป็นหนึ่งในการที่ผมชอบมากเลยแต่สิ่งที่มันน่าแปลกใจคือผมใส่จูไนเปอร์ EX มา2ใบ <laughs> แล้วใส่ใบเนี้ยมาแค่ใบเดียวแต่ไม่รู้ทำไมรู้สึกว่ามันแบบ มันจั่วได้บ่อยจังวะ <laughs> งง EVO เลยแล้วกันเนาะ จริงๆไม่ต้องรีบก็ได้นี่หว่าเพราะว่าต่อให้เขา EVO เป็นเห็ดมันก็ทำ damage ได้แค่40เนี่ย อ่ะจบ turn ครับ ใจร้อนไปหน่อย นี่ไงมาละ จั่วหาคอสมอก อ้าวแล้วได้ด้วย ดวงดีจ้า เชียร์แล้วทุกคนตาหน้าผมจะเจอกับไอ้นี่ไหมเนี่ยโซเกเลโอปะ เฮ้ย มาทำไมโปเกบอลไม่ต้องการค่ะ ผมตีคอสมอกก่อนเลยครับ <laughs> เพราะว่า ถ้าเจอโซเกเลโอแก้เกมยากครับ คุมกำเนิด ก่อนที่มันจะเกิดนะครับ มา วางคอสมอกอีกก็โดนตีอีกอะ เดี๋ยวเขาจั่วการ์ดไม่พักเลย <laughs> ยอมแพ้เหมือนแกล้งเขาเลยอ่ะ ขอโทษด้วยนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับสำหรับ deck นี้อาจจะไม่ได้แบบว่า test deck ให้ดูหลายแมตช์อะไรสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คงจะไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ deck นี้มาก เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าใครที่ดู deck showcase ผมตั้งแต่ patch ที่แล้วเนี่ย รายละเอียดของ deck นี้มันไม่ได้แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ หลักๆ ก็คือเป็นการเพิ่มการ support ที่ทำให้ Juniper EX เนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ภาพรวม damage ของ deck เนี้ย ดีขึ้นมา ได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เฮ้ย บางคนอาจจะรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นมา 30 damage อาจจะทำอะไรไม่ได้มากสักเท่าไหร่ เพราะว่า damage ดั้งเดิมของ Juniper เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆ ไอ้ 30 damage ตรงนี้แหละ มันทำให้เราสามารถ knock out หรือว่าสามารถแบบต่อยอดทำอะไรต่อได้อีกแบบค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ดังนั้น confirm ให้ได้เลยว่า deck Juniper EX ที่เพิ่มการ์ด support ใบใหม่เข้ามาเนี่ย เก่งขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่า จะกลับเข้ามาอยู่top 10 ได้เหมือนเดิมไหม อันนี้ผมไม่รับปาก เพราะว่า patch ที่แล้วเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะติด top 5 ในช่วงต้น patch แต่ว่าช่วงท้าย patch ทุกคนก็เห็นว่ามันโดนดีดออกมานะครับ เพราะว่า deck ไฟมันเพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะ patch เนี้ย deck ไฟก็ยังเยอะอยู่อาจที่แน่ๆแหละ deck ที่คนเล่นใน rank เยอะมากๆตอนนี้ก็คือ deck กาโอกาเอ็นนะครับ นี่ยังไม่รวมแบบพวก booster EX อะไรอีกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ deck ไฟถามว่าเล่นยากไหม ก็เล่นยากในระดับหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ ชอบ deck จูเนเปอร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วเห็นว่ามีการ์ดมาอัปเกรดความสามารถให้อีก หยิบมาเล่นได้ไหมหยิบมาเล่นได้แน่นอนครับ เราก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะเจอ deck ไฟหรือเปล่าอ่ะประมาณนั้น